สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมนายแมงวันที่ชอบแมงวันมังงะนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวสามนาทีอีกเช่นเคยนะครับผมก็ในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับจากการที่จบไปตอนที่แล้วนั่นคือช่วงของสงครามได้จบลงนะครับผมทางเยอรมนีเนี่ยก็ได้ทำการขอยอมแพ้นะครับโดยบนรถไฟนะครับผมทำให้ตอนนั้นก็ทำให้มีประเทศต่างๆเนี่ยได้ตั้งข้อเรียกร้องต่างๆให้ทางเยอรมนีได้รับผิดชอบเขาเรียกว่าค่าปฏิกรณ์สงครามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดูแลการรักษาการจ่ายค่าสินไหมอะไรต่างๆมากมายที่ทางเยอรมันบอกได้เลยว่าโอ้โหจ่ายหนักมากๆเลยมีการกล่าวไว้ว่านะครับการจ่ายเงินชดเชยในครั้งนั้นเนี่ยต้องจ่ายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด จะจ่ายจบก็ต่อเมื่อประมาณปี สองพันสิบ นะครับหรือเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วที่ผ่านมานี่เองนะครับผมทำให้ตอนนั้นบอกได้เลยว่าตอนต้นของการจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับทางเยอรมนีนี่จนมากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าต่างชาติได้กดขี่แล้วกดกำลังกองพลของทางเยอรมนีให้ต่ำที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดการสร้างกองกำลังหรือการก่อสงครามในอนาคตนั่นเองนะครับหนึ่งในนั้นก็คือสัญญาสนธิแวร์ซายส์นะครับโดยการมีการตั้งกฎต่างๆไว้มากมายซึ่งสัญญาตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นสัญญาที่ค่อนข้างมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าสัญญาตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าก่อนจะมีการลงนามนี่นะครับมีประเทศอยู่ประมาณสัก สองสาม ประเทศนะครับที่คาดหวังกับ เอ่อกับสัญญาสนธิแวร์ซายส์เนี่ย ว่าสัญญาตรงนี้นะครับน่าจะมีผลประโยชน์ร่วมให้กับสองประเทศนี้ด้วยนั่นคือประเทศญี่ปุ่นและก็ประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนั้นบอกได้เลยว่าทางประเทศญี่ปุ่นเองนะครับได้มีการโจมตีทางเยอรมันทางฝั่งเอเชียเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ได้คาดหวังว่าเขาจะมีส่วนในการได้ดินแดนบางส่วนนะครับแล้วก็ได้รับค่าเสียหายบ้างนะครับไม่ว่าจะการเสียสูญเสียทหารสูญเสียกำลังรบกำลังพลลูกกระสุนปืนเครื่องบินและต่างๆนะมากมายนะครับที่ทางญี่ปุ่นได้สูญเสียไปก็หวังว่าจะได้คืนมาบ้างนะครับแล้วก็อิตาลีก็เช่นกันแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมสัญญาสนธิแวร์ซายส์ไม่ได้เอ่ยถึงประเทศญี่ปุ่นและประเทศอิตาลีเลยทำให้ประเทศญี่ปุ่นและอิตาลีค่อนข้างจะอกหักอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รู้สึกผิดหวังมากๆกับสัญญาฉบับนี้นะครับและแน่นอนว่าในสัญญาฉบับนี้นะครับทั้งสิบสี่ข้อเนี่ยโดยเฉพาะข้อสิบสี่มีใจความสำคัญว่ามีการตั้งองค์กรร่วมกันหรือเรียกกันว่าองค์กรสันนิบาตชาตินั่นเองนะครับองค์กรสันนิบาตชาติหมายความว่าหากมีประเทศใดนะครับที่กำลังมีความบาดหมางใจกันเนี่ยนะครับองค์กรนี้จะเข้าไปร่วมในการตัดสินใจตัดสินปัญหานะครับว่าใครถูกใครผิดควรจะลงเอยอะไรยังไงนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าองค์กรเนี่ยมันจัดตั้งขึ้นแบบลอยๆนะครับผมและก็มันไม่มีกองกำลังของตัวเองทำให้มันไม่มีน้ำหนักในการที่จะไปพูดอะไรมากมายนะครับผมสุดท้ายแล้วองค์กรนี้ก็ได้ผันตัวเองกลายเป็น ยู เอ็น ในปัจจุบันนี้เองนะครับผมอ่ะโอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าใครได้ใครเสียอะไรและนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในอนาคตครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ